วางลงดิ จะได้กดใส่ได้ โอ้โห เก่งว่ะ ต่อจิ๊กซอว์ก็เป็น หาอะไร หาอะไรหนู เสียงอะไร หาอะไร นี่นี่หาอะไร สวัสดีตอนแรงๆครับผม พบกับเนเน่ครับผม สาวหน่อยขี้ดื้อ มักเรียนรู้ครับ เฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างพี่น้อง ฮะ หาหยัง หาหยัง <laughs> โอ้โห เฮ็ดมือเฮียงมานี่ บอกหวยบ่ <laughs> เอาเฮ็ดหยังมานี่ เจ้า
กินข้าวอีกบ่ลูก
กินข้าวอีกวะ ข้าวอีกไหม หือ ข้าวอีกไหม อุ้ย มาพอ
หนู
ต้มจืดให้เน่ๆครับผม ซื้อมา ต้มจืด แต่แกก็กิน ไปแล้ว แล้วก็ขาหมูตัวหน่อย แล้วก็ลาบหมู มา อื้อหือ กินเขาแพ้ว่าครับ
คูบ หน้าชีคูบ หน้าชีคูบ หน้าสิคว่ำลงเด้เฮ็ดดีๆแม่บอกเฮ็ดดีๆใหญ่แล้วเป็นผู้สาวแล้วเป็นสาวแล้วเด้นี่พู้นน่ะรู้จักฮอดอ่านหนังสือพู้นตั่วหั้นโอ้ใหญ่แล้วตั่วนี่พู้นอ่านให้แม่ฟังแหน่อ่านอ่านให้แม่ฟังแหน่เร็วเร็วไปกินข้าวอ่านออกบ่น่ะฮะ
ดู
ฮะ
ดูหิง
อืม
หิง
ฮะ
หิง
อิหยัง
หมาป่ามันอ่านว่าไง
จู
จอกจิ้งจอก
จอหิง
จ้า
ดู
โอ้นก
นก
ถูกต้อง
จู
จอกถูกต้อง
จอก
ดู
นก
นก นก อืม
หิง
ผึ้ง
หิง
ผึ้งอ๋อ
คิดมา
เออจ้า
เก่ง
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 ไว้
หวาน
หวาน
นั่ง
นั่งจ้านั่ง
โต๊ะ
โต๊ะ
เจ็บไหม
เจ็บไหมเจ็บ
เจ็บไหมเจ็บ ถ้าตกลงมาก็เจ็บ
เฮีย
เฉีย
นม
นมนมอยู่ไส
นมนมอยู่ใส่
เขียวส้มเขีย
เออเขียวส้ม
ว
อ๋อเขียวส้ม
เขียวส้ม
นั้น
นอน
นอน
เขียวส้มอยู่ไหนคะ
ตอน ตุน
ตูนจ้า เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวเข้าไปดู
เท้า
เช้า
ขาว
เท้า
ขาว พี่พิมพ์พี่ไม้
เอิ้นพิมพ์เอิ้นไม้อยู่
ไม่
พิมพ์
ช่วย
ช่วยเช้าช่วย โอ้ยโอ้ย อืม <laughs> ทำไมจำเลียพ่อ
เอ๊ะ
จุ๊บ
จุ๊บอืมไปจุ๊บแม่ไปจุ๊บแม่ไปจุ๊บหมามิ
อืม
มามาบี
มามี
จุ๊บ
อืมเก่งมาก
อุ้ย
หวาน
อุ้ยหวานหวาน หวาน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 ใหม่ดิ
หวานเอาหวานหวานให้แม่ก่อน
อ่ะ นัง
นางนาง
นาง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 
แม่
อืม
เอาหวานหวาน
ฮาจู
ฮาจู โอ้ย เล่บริไทยแม่เพิ่นกินข้าวจ้ะ
เปา เปา
อะไรนะ
โต
อะไรนะลูก
สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้อง ว่าจะเล่นน้ำเน่เนี่ย กำลังเว้ากำลัง
กำลังตะหัก ไป
กำลังสอนนั่นสอนนี่หอม
หอมหอมมาเร็วมันร้อนมันร้อนหนู พี่เน่เอามาอ่านในบ้าน
ไปแล้ว
ไปปิดประตูบ๊ายบายแม่ก่อน
ไป
บาย ผู้ใดอยู่ใกล้ๆเนี่ย หลงไหลนี่นี่คือ ผู้ใดเห็นผู้ใดก็หลงไหล เราเป็นคนสร้างเว้าเราเป็นคนอยู่นำคนเป็นไหม คือจัง เพิ่นเข้าบ้านไปหา แม่บีค่ะ ถ้าเพิ่นบ่เห็นแม่เห็นพ่อเพิ่นก็สิอยู่เป็นแหมพี่น้อง อ้อนเขาซั้นจั่งซี้ เล่นนำเอื้อย ถ้าเห็นพ่อเห็นแม่ไปก็เป็นไม้ใหม่ อืม ลืมเอาส้มปลาตอง สั่งเข้ามาได้เด้อจ้าเพจส่งของวันจันทร์จ้า สินค้าสั่งเข้ามาได้จ้ะแต่ว่ามื้ออื่นเพจบ่คันได้ขายก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าเพิ่นมีงานบวช เดี๋ยวเราอยากไปทำบุญทำหยังนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มีงานบวชเดือนนี้ช่วงนี้แล้วก็ช่วงเข้าพรรษา ช่วงก่อนเข้าพรรษาก็สิมีงานบวช เนาะจ้ะ ร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง อืม มื้ออื่นก็สิบ่ได้ขายของ อืม ผักอันนี้ กินกับลาบหมูเข้ากัน อันนี้กับข้าวเนเน่ อันนี้กับข้าวพ่อ อันนี้กับข้าวแม่ โดยรวมๆแล้วของพ่อเบิดคนเดียว พ่อกินเบิด แม่ก็กินบ่เบิดดอก เอาไว้พ่อกินนำ ลูกก็กินบ่เบิด ขายของก็มีความสุขเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นลูกค้ามากินก็ดีใจ ก็ตกลงกับตาหน่อยแล้วว่าสิขายมื้อใดแหน่ พี่น้องว่าคือบ่ย้ายมาขายหน้าบ้าน บ้านแพมบ่ค่อยมีรถผ่านจ้ะ อันบ่ค่อยมีคนผ่าน เพราะว่ามันอยู่กลางทุ่ง อยู่กลางนาแหมจ้ะพี่น้อง มันบ่ค่อยมีคนผ่านดอก เว้นแต่จากเพิ่นมาไร่มานา ก็เพิ่นก็บ่ได้มาซุมื้อเนาะจ้ะพี่น้อง ที่ผ่านไปผ่านมาก็มีแต่นาใกล้ๆกันค่ะ เพิ่นก็มากินซุมื้อ คันเราขายเหรอ นอกนั้นก็บ่มี เพราะว่ายามมื้อแลงค่ำค่ำเพิ่นก็จั่งออกมาเบิ่งนาจั่งซี้แหม เราก็อาศัยขาย โพสต์ขายเอา ว่าเสาร์อาทิตย์ก็ขายดีแหน่ ว่ามันก็ ก็เลยตกลงกันว่าสิขายแต่เสาร์อาทิตย์ ได้ห้าได้สิบก็เอาแล้วเนาะพี่น้อง ว่าแต่มันได้เพิ่มกัน นั่งซื่อซื่อมันบ่ได้เดะเนาะจ้ะ อืม พ่อกับลูกหยอกกัน ลาบหมูแซ่บ แต่ละมื้อ เราควรที่จะ เฮ็ดให้มันมีประโยชน์ เฮ็ดชีวิตเราให้มันมีค่าให้มันมีประโยชน์ อย่านั่งหายใจถิ้มซื่อซื่อ มื้อใดเมื่อยก็จั่งพัก พักในที่นี้ก็คือ แต่ว่าเพชรบ่ บ่มีมื้อพักดอกจ้ะ ถ้ามื้อใดหยุดก็ทำความสะอาดบ้านเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ เพชร เพชรเป็นคนอยู่ซื่อซื่อบ่เป็นเนาะจ้ะพี่น้อง เพชรก็เลยต้องเฮ็ด เฮ็ด ถ้าเห็นหยังขวางหูขวางตาแหน่เราก็เฮ็ด อ่า โครงการของเพชรต่อไปถ้ามื้อเพชรหยุดเพชรก็สิไปอ่า
ไม่ไหวว่ะเหนื่อย
เอา อั่น ต้นข่า เฮ็ดให้มันเกลี้ยงเกลี้ยงแหม เฮ็ดให้มันสะอาดสะอาดแหมจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ตาหน่อยเลา
โอ้ย
ตัดหญ้าให้แล้ว อืมอืม
เอา
เดี๋ยวล็อกห้องเด้อ ตาหน่อยเลาตัดหญ้าให้แล้ว เพชรก็สิไปเอา หญ้าอยู่ข้างข้างกอมันออก เดี๋ยวให้มีมื้อหยุด แต่ว่ามื้ออื่น มื้ออื่นหยุดเพชรก็สิ ห่าเที่ยงานบวชเพิ่นเนาะ เราก็
มามาออกมา ขี่ม้าไว้โอ้ยเล่นขี่ม้าเมีย
ว่าถึงขี่ม้ามาแล้ว เล่นกับลูกนี่บ่มีเบื่อเดะพี่น้อง ตาหน่อยนี่เล่นได้ตลอดเวลาเลยเล่นกับเนเน่ หยอกแหม เนเน่แล้วเนเน่เป็นคนหยอกเป็นแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็รู้จักหอมจักกอดจักหยังเพิ่นก็รู้จัก
โอ้ย
อือ เพิ่นปิดประตู
เหนื่อยเหนื่อย
อ่า
เอาไปปิดไปปิดบ้านทำไม
นี่แหละ ยามมื้อแลงมาค่ำมาแลงมาก็เราก็อยู่สามคนพ่อแม่ลูกจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อ่า ข้างนอกมันก็มืดเนาะจ้ะ เพชรก็ต้องพาเนเน่เข้ามาบ้านตะเว็น เข้ามาใน เอ่อ ตัวบ้านแหม เพราะว่า เอ่อ ห่าเที่ยยุงห่าเที่ยแมงไม้อิหยังมันสิกัดลูกตอมหูตอมตาลูกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพชรบ่อยากให้ลูกมี นี่แหม แต่บัดนี้เพิ่นก็ ถูกกัดหน่อยเดียว ร้อน ถูกกัดหน่อยเดียวเพิ่นก็เป็นตุ่มใหญ่
ฮ้อนแล้ว
อือ ร้อนแล้ว
อย่าไปเปิดม่าน
เรา เรามีลูกน้อย เราต้องพาลูกเราเข้าบ้านตะเว็นเดะพี่น้อง นอนตะเว็น บ่แม่นว่า
เฮ้ยกลัวดิ
แต่ว่าสำหรับเพชรแล้วเพชรก็พาลูกเฮ็ดจั่งซี้มาสม่ำเสมอตั้งแต่ใดแต่ แต่ใดแต่ไรมาแล้วจ้ะ เฮ็ดตั้งแต่ออกตั้งแต่ใดแต่ไรจนว่าเท่าซุมื้อนี้ล่ะ
มามี
แล้วก็ เพิ่นใหญ่จักหน่อยก็ ก็คือเฮ็ดปกติชีวิตประจำวันของเราแหละก็คือเราเคยเฮ็ดจั่งใดเราก็เฮ็ดจั่งซั้นเนาะจ้ะพี่น้อง
เม้นยัง
บ่แม่นว่าพ่อแม่นอนห้าหกทุ่มก็สิให้ลูกนอนห้าหกทุ่มบ่แม่นเด้อจ้ะ คือ
โอ้ย
เราต้อง
สองทุ่มบ่เกินสองทุ่มตะหน่อยนอนแล้ว
เออ หลับเบิดแล้ว ปิดไฟเบิดเรือนแล้ว เปิดไว้แต่เหม็นหยัง โอ้ย
เอา เม้นยัง
เหม็นหยัง
หก
ฮะ
ม
โอ้ยเหม็นเหม็น
กินไง
เอาจุ๊บแม่นะ จุ๊บ
บา
ปาก
วีเฮโอ
เอาจุ๊บแม่นะ
บายู
โอ้ย จุ๊บแม่นะ
วีเอ
เฮ้ย
ไปไปก่อน
ไปเอาน้ำให้แม่กินได้ไปแม่หิวน้ำไปไปเร็วๆเอาน้ำให้แม่กินก่อนแม่หิวน้ำเร็วๆเร็วๆพ่อเปิดตู้เย็นให้แน่ๆแน่แม่หิวน้ำ
อ่ะหยิบเลย
เบิ้งที่หูจักเอาน้ำให้แม่กินบ่พี่น้องเบิ้งเที่ยวหยังให้แม่กิน เบิ้งเนื้อพอเพิ่นเปิดตู้เย็นให้เบิ้ง
เอา
พอเพิ่นบอกให้เพิ่นหยิบ
หยิบเลย
โอ้ยหิวน้ำหิวน้ำ
โอ้ย อันนั้นไม่ใช่น้ำนะนมเปรี้ยวเลยนะ แม่ไม่อยากกินนมเปรี้ยวเอานี่น้ำ
โอ้ยแค้นเขาแล้วเร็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 ว
เฮ้ยแม่จะตายแล้วนะ
เร็วเร็ว <laughs> บ้า แม่จะตายแล้วฉันพ่อก็ได้
ไม่ใช่นมเปรี้ยว นมหนู
บ่แม่นลูกอยากกินบ่
เอา เอานี่ไปให้แม่เอานี่ไปให้แม่ด้วยหนูไปให้แม่เปิดให้ไปให้แม่เปิดให้อ่ะเอาน้ำไปให้แม่ด้วย เอาน้ำไปให้แม่มัมมัมด้วย
เอาไม้แม่หน่อย
อืมอยากกินนมเปรี้ยว เอาให้แม่ให้แม่จ๋า
เอาไม้แม่แม่จ๋า ขอบคุณค่ะ
หนูกินนม
อ่ะ จะให้ ขอบคุณค่ะแม่ก่อน
ห้า
ขอบคุณค่ะ
ห้า
โอเค
จุ๊บแม่
เจ็ด
จุ๊บแม่ ทางนี้ จุ๊บ ยิ้มหวาน อ่ะ กินลูกกินอืมเชื่อจะได้กิน
ไปไป ก็ไม่ครับสวัสดีครับ
เอาไปไกล
เอาความน่ารักของเนเน่มาฝากมาตอนพี่น้องซุมื้อนั่นล่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังกินข้าวนำพ่อนำแม่บ่ทันได้เนาะ ถ้ากินข้าวนำพ่อนำแม่ได้ก็คือจั่งสิเป็นภาพที่สวยงาม ไปก่อนครับสวัสดีครับ
อีกแค่ปีสองปีเนาะ
อืม